ตอนนี้นะฮะเราอยู่ที่เมลเบิร์นเรียบร้อยแล้ว
Dessert Cafe มีคนบอกแนะนำมาบอกว่ามันเด็ดมันเจ๋งต้องมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง เชฟยังโอ้โหเด็กและหล่อด้วยนะ กินใจเลยไหม
โอ้โห กินกันเองดีกว่าครับ กินกันเอง
กินกันเอง
ปาท่องโก๋
เฮ้ยไม่ใช่
ไม่ใช่ คือมันเป็นเมนูน้องลีน้องลีอ่ะ
โอเคงั้นกิน
ใช่ไหม
อืม อืม
อืมเนี่ย
อืม
อืม อืมไม่อื้อ อืม อืมอืมเนี้ย
อืม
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 อืม เออ อู้ ไม่ต้องตกใจอืม
อาจจะแรกเข้าใจ
คือรสละมุนใช่ไหม
เออคำนี้สะใจอะสะใจ
อันนี้สะใจ อันนี้สะใจ
เนี่ยคุณมากินแล้วจะเข้าใจว่ามัน เสาร์นี้พบกันเวลา เก้าโมงเช้าหนีเที่ยวกันครับ